เราไม่เคยพูดพรรคประชาชนไม่เคยพูดว่าเราแพ้ไม่ได้ แพ้คือแพ้ค่ะ แพ้คือแพ้ดีซะด้วยซ้ำแพ้วันนี้โอกาสในปี เจ็ดสิบ เรายังมีเวลาได้ทบทวนตัวเอง
อืม
เราเป็นผู้เล่นใหม่ในสนามการเมืองท้องถิ่นวันนี้เราไม่ได้พ่ายแพ้และล่มสลายในภารกิจการสร้างพรรคเราเติบโตด้วยซ้ำแต่ถ้าถามว่าในเลนของ mission ในการเลือกตั้งท้องถิ่นที่ผ่านมา ยี่สิบ ที่เนี่ยได้หนึ่งที่เนี่ยถามว่าอันเนี้ยคือพ่ายแพ้ไหมใช่พ่ายแพ้จะเหมารวมเลยว่าการพ่ายแพ้ทั้ง ยี่สิบ ที่ของอบจ.คือการล่มสลายและมันจะหายไปของพรรคประชาชนอันเนี้ยไม่แฟร์สำหรับเรา
จบศึกอบจแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
หายเหนื่อย ไม่ใช่ผลหายเหนื่อยนะหมายถึงว่าหายเหนื่อยตรงที่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยวันศุกร์เนี่ยเราต้องออกเดินทางกันไปต่างจังหวัดแล้วแล้วแต่ว่าใครได้รับมอบหมายตรงไหนก็ออกกันไปแล้วที่ผ่านมาสองเดือนคือมันเหนื่อยมากจริงๆเดินทางกันไปแบบหลายจังหวัดบางทีแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะก็ไป สามสี่ จังหวัดถ้าถามคำถามแบบไม่ลงลึกนะถ้าถามว่าจบอบจ.แล้วเป็นยังไงก็บอกแล้วหายเหนื่อยค่ะพร้อมที่จะเหนื่อยกับงานอื่นต่อไปอีก
อ่า อืม
อืม
แล้วเวลาต้องตอบคำถามเรื่องเรื่องราวของผลตอบรับที่ได้เนี่ย
อืม คือวันนี้ฉันคิดว่าเราต้องยอมรับแบบไม่มีข้อโต้แย้งใดเนาะว่ามันผิดหวังไหมสำหรับตัวซะเองไม่ได้ผิดหวังเพราะเรารู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันยากแต่มันผิดคาดละกันเพราะว่าเราก็คิดว่าเราจะได้มากกว่าหนึ่งเนาะด้วยการด้วยสรรพกำลังที่เราลงไปด้วยความทุ่มเทของพวกเราทั้งหมดทั้งพรรคอะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่ามันน่าจะได้มากกว่าแต่พอผลมันออกมาแบบนี้ก็ไม่มีข้อโต้แย้งอื่นแพ้คือแพ้แล้วก็เก็บเอาบทเรียนเก็บเอาสิ่งที่เราได้เรียนรู้ต่างๆเนาะในการทำงานในในสนามเทศบาลต่อเพราะว่าเดี๋ยวประมาณเมษาแคมเปญเทศบาลก็น่าจะต้องเริ่มต้นแล้วถ้าถามว่าผลมันทำให้เราถดถอยเสียขวัญไหมไม่เนาะเพราะว่า
อืม อืม
ดูได้จากแผนงานว่าเทศบาลก็พร้อมอีกแล้วพร้อมอีกแล้วแล้วก็จริงๆเรื่องอันคำนี้ไม่เคยพูดที่ไหนถ้าเกิดว่า
อืม
ถ้าถามว่าเทศบาลเอ่อถ้าถามว่าอบจ.รู้สึกยังไงหรือว่าอะไรที่ผ่านมาเราไม่เคยพูดพรรคประชาชนไม่เคยพูดว่าเราแพ้ไม่ได้
อืม
เออเราพร้อมจะแพ้ในทุกสนามอยู่แล้วเพราะเรารู้ว่าเราต้องแข่งด้วยเงื่อนไขอะไรเราต้องแข่งด้วยบริบท ท้องถิ่นแบบไหนเพียงแต่ว่าโอเควันนี้ในเมื่อตัดสินใจแล้วว่าพรรคพร้อมที่จะลงไปเล่นในสนามนี้เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่เท่ากับประสบการณ์ที่เรามีสภาพกำลังที่เรามีทรัพยากรที่เรามีเราเต็มที่แล้ว การพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่า ถ้าย้อนกลับไปได้เราจะไม่แก้ไขอะไรนะมันก็ต้องมีข้อแก้ไขหลายๆอย่างที่ที่ที่เราอาจจะต้องมาปรับปรุงกันเรื่องของการทำงานใกล้ชิดกับพื้นที่การที่บุคคลคนนั้นเป็นคนที่ยึดโยงกับกับคนในพื้นที่เหล่านั้นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราอาจจะต้องปรับปรุงเพราะว่าหลายพื้นที่เราเปิดตัวช้าไปมากเรามีเวลาการทำงานแค่ประมาณ
อืม
สามเดือนสี่เดือนซึ่งมันน้อยมากกับการที่เราต้องการลงไปแล้วก็บอกประชาชนว่าเราอาสาจะเป็นนายกอบจนะคำถามต่อมาคือคุณเป็นใครคุณคุณเชื่อมโยงอะไรกับท้องถิ่นนี้แล้วเขาไม่ได้มีเวลามากพอที่จะทำความรู้จักเราอ่ะอันนี้คือคือสิ่งที่ที่ฉันคิดว่า
อืม
ไม่ต้องวิเคราะห์กันในตัวเลขสถิติอะไรนี่คือข้อผิดพลาดที่ที่เราควรจะถ้าเรากลับไปแก้ไขได้อันนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งแรก
อืม ครับ ลำพูนนี่ถือว่าเซอร์ไพรส์ไหมครับ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าไม่เคยมีโอกาสได้ไปไปสัมผัสบรรยากาศการหาเสียงที่ลำพูนเนาะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าลำพูนไม่ได้อยู่ในจังหวัดที่อยู่ใน list ละกันว่าจะชนะอะไรเงี้ยก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็เซอร์ไพรส์แต่ว่าถ้าไปดูผลการเลือกตั้งเนี่ยลำพูนเราก็มีสสเขตอยู่เหมือนกันแล้วก็บรรยากาศต่างๆช่วงหาเสียงลำพูนเราก็ได้รับผลตอบรับดีมาตลอดและถ้าไปดูสถิติอีกคนใช้สิทธิ์อย่างเงี้ยลำพูนก็เป็นจังหวัดที่คนออกมาใช้สิทธิ์เยอะ
อ่า อืม
อืม
สนามใต้บ้าง ในฐานะคนใต้
<laughs>
ถอดบทเรียนอะไรอาจจะเฉพาะใต้เลยภาคใต้
เฉพาะใต้ซึ่งคิดว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้กับตัวเองเนาะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันในในวงประชุมถอดบทเรียนอะไรก็ตาม มันทำให้รู้เรารู้ว่าโจทย์การเมืองในสนามภาคใต้เรายังต้องทำการบ้านอีกเยอะสิ่งหนึ่งที่เราไม่มีคือ ระบบเครือข่าย
อืม
เครือข่ายในที่นี้ไม่ได้เป็นความหมายลบหรือว่าอะไรระบบเครือข่ายคือเราเป็นผู้เล่นใหม่ในสนามการเมืองท้องถิ่น เวลาที่เราพูดถึงการเมืองท้องถิ่นเนี่ยเราจะภาพที่เราจะเห็นทันทีอัตโนมัติคือ การอยู่ในพื้นที่นั้นอย่างยาวนานการอยู่ในตำแหน่งนี้อย่างยาวนานยากมากที่จังหวัดไหนในภาคใต้ที่จะมีการ เปลี่ยนผู้เล่นใหม่ๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือโจทย์ใหญ่แล้วก็โจทย์ที่เรายัง
อืม
เข้าไม่ถึงในระบบการเมืองเครือข่ายสิ่งที่พรรคประชาชนทำได้ในการเลือกตั้งอบจ.รอบนี้ในพื้นที่ภาคใต้ซึ่งคิดว่าประชาชนที่เรามองเห็นน่ะเราเราสื่อสารกับเขาครบถ้วนนะ แล้วก็ประชาชนที่เรามองเห็นและเราพอที่จะ สันนิษฐานได้ว่าในแนวทางของพรรคประชาชนเขาตอบรับเราและซื้อเราอันเนี้ยเราเราน่าจะทำงานได้ครบแล้วแต่มันมี ประชาชนที่เรามองไม่เห็นนะอีกจำนวนไม่น้อยเลยในพื้นที่ห่างไกลผู้สูงอายุในพื้นที่ที่ อยู่ตำบลไกลๆเราไม่มีโอกาสที่จะได้ไปพูดคุยกับเขาแนะนำตัวกับเขาว่าเราเป็นใครเราไม่มีตัวต่อ
อืม
เราเหล่านั้นน่ะตัวตัวต่ออันนี้มันก็คือความหมายของของการเมืองเครือข่ายที่จะบอกเราไม่มีเครือข่ายคนที่ฝังตัวอยู่ตรงนั้นทำงานมากับเรายาวนานอะไรเงี้ยถ้าเกิดไปดูเนี่ยพอความหมายของเครือข่ายการเมืองในภาคใต้ เขาอยู่กันมายาวนานเป็นแบบอย่างน้อยสิบปีขึ้นไปอ่ะที่ที่พอนึกถึงบ้านนี้ชุมชนนี้ตำบลนี้เราจะนึกถึงใครที่จะเป็นตัวต่อที่จะระหว่างนักการเมืองกับคนในชุมชนอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีและฉันคิดว่ากับการโจทย์ใหญ่ของการเมืองในปีเจ็ดสิบเช่นกันเรามองข้ามปัจจัยนี้ไม่ได้
อืม อืม ไอ้ที่เขาว่าคนใต้รักใครรักจริงนี่จริงไหมฮะ
อืม ฉันคิดว่าจริงนะก็ยังจริงอยู่คนใต้เนี่ยเจตจำนงทางการเมืองเขาชัดเจนถ้าเขาได้ รับ การสื่อสารว่าเรามีจุดประสงค์อะไรเราเป็นใครเราสื่อสารแบบไหนเราเป็นคน ที่มีเจตจำนงทางการเมืองชัดเจนว่าเราจะต่อสู้กับคอร์รัปชันเราจะพิทักษ์งบประมาณหรือว่าอะไรเงี้ยถ้าเราสามารถสื่อสารให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราได้ ซึ่งคิดว่าอันนี้คือคือใบเบิกทางที่สำคัญมากสำหรับคนใต้หรืออาจจะเป็นจังหวัดอื่นๆด้วยซ้ำแต่บริบทคนใต้อาจจะมีความดุดันความต้องการการชัดเจนที่สุดในการในการรับฟังนักการเมืองพูดมาเลยชัดๆจะทำอะไรเข้าไปแล้วจะไม่ทำอะไรอันนี้คือเป็น เป็นบรรยากาศเนาะเป็นแบบบรรยากาศบริบทของคนใต้ถ้าเราสามารถที่จะโชว์หนึ่ง สอง สามได้เลยซึ่งคิดว่าอันเนี้ยก็ซื้อใจเขาได้ระดับหนึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้เราคิดว่าเราสามารถเราเริ่มทำไปบ้างแล้วและเราสามารถที่จะได้รับการตอบรับเหล่านั้นมาบ้างแล้วแต่ว่านั่นแหละโจทย์ใหญ่ที่จะบอกว่าระบบเครือข่ายการเมืองเหล่านี้ตัวต่อสำคัญในการที่จะเราสามารถเข้าไปถึงหมู่บ้านนี้หรือว่าเข้าไปถึงไม่ไม่ใช่ว่าเราเดินไม่ถึงนะแต่ว่าสิ่งนี้มันสำคัญจริงๆการที่แบบเราไปอ่ะเราไปได้แค่บางทีรถแห่หรือว่าอะไรเราไม่มี
อืม
ด้วยเวลาที่เท่ากันอ่ะถ้าเรามีเครือข่ายทางการเมืองเหล่านี้มีตัวแทนของเราในระดับหมู่บ้านตำบลเหล่านี้มันทำให้การทำงานด้วยระยะเวลาที่เท่ากันอ่ะแต่มันลงลึกได้มากกว่าอืมอันนี้คือเรายังไม่มี
ถ้ามองเป็นโอกาส ที่เราไปเหนื่อยๆอะไรกันทั้งหมดโอเคอุปสรรคเราพูดไปแล้วโอกาสอะเห็นอะไรจากตรงนี้เราจะพัฒนาไปสู่เจ็ดศูนย์ได้
อืม วันนี้ที่เราแพ้เราเห็นโอกาสมากกว่าเดิมนะถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันนี้ที่เรานั่งคุยกันภาคใต้ได้มาสักจังหวัดหนึ่งอะซึ่งคิดว่าเราจะไม่เห็นโอกาสมากเท่านี้โอกาสมันมาพร้อมกับกับความผิดพลาดที่ที่เราได้ได้เรียนรู้เนาะวันนี้คือ เรื่องของ เรื่องของตัวบุคคลอะสำคัญที่สุดไม่การการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งคิดว่าแตกต่างกับการเมืองระดับชาติมันไม่ใช่ภาพที่ซ้อนทับกันกันซะทีเดียวขนาดนั้นการเมืองท้องถิ่นประชาชนเขาต้องการความเชื่อมั่นของตัวนายกของตัวผู้นำเขาที่ลงไปอาสาทำงานให้กับเขาเขาไม่ได้สนคือการที่พิธาลงไปธนาธรลงไปมันเป็นแค่ทำให้บรรยากาศนั้นมันคึกคักแต่มันไม่ไม่ได้ทำให้เขาเลือก มันไม่ได้ทำให้เขาตัดสินใจเลือกเขาจะตัดสินใจเลือกหรือไม่อยู่ที่ตัวบุคคลนั้นซึ่งคิดว่าระยะถ้าเรามีเวลามากกว่านี้ การพูดคุยกันเพื่อหาแนวทางในการสื่อสารอย่างชัดเจนสื่อสารทางการเมืองอย่างชัดเจนทำให้ character ของตัวบุคคลนั้นๆโดดเด่นขึ้นมาในเวลาอันอันสั้นอันนี้มีความสำคัญและมันสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนได้เวลาที่เขามองมาเขาต้องเห็นตัวคุณก่อนไม่ใช่ว่าเขามองมาแล้วเขาเห็นพรรคหรือเห็นผู้นำพรรครุ่นที่ผ่านมาไม่ใช่
อืมอืม
สคิดว่าอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด จากประสบการณ์ที่เราไปกันตั้งแต่เราเราไปกันหลายหลายจังหวัดแล้วมีคุณธนาธรไปคุณพิธาไปหรือใครไปก็ตามคนที่เขาไม่ได้เป็นผู้เล่นเองในสนามนี้แล้ว ประชาชนเขาตื่นเต้นเขาดีใจที่เขาได้เห็นพรรคหรือตัวบุคคลที่เขาเคยเลือกเมื่อตอนปีหกสองปีหกหกแต่วันนี้เขาไม่ได้เลือกคนเหล่านั้นเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเวลาที่เขาตัดสินใจเขาจะตัดสินใจจากคนที่อาสาลงไปเป็นตัวแทนของเขาอ่ะเอออันนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนรู้แล้วก็หลังจากนี้เราคิดว่า ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น คนเล่นผู้เล่นละกันผู้เล่นทางการเมืองระดับไหนก็ตามในกระแสพรรคใช่เราจำเป็นต้องทำอยู่เพราะเราเป็นพรรคที่ ที่เติบโตมาด้วยการตอบรับของคนเนาะเราต้องการเป็นพรรคมวลชนแน่นอนเราต้องมีกระแสอยู่แล้วแต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าบุคคลที่อาสาเข้ามาเป็นผู้เล่นไม่ว่าระดับไหนไม่ว่าเป็นสจเป็นนายกอบจเป็นนายกเทศบาลหรือเป็นตัวสสเองคุณต้องสามารถโดดเด่นขึ้นมาด้วยตัวเองให้ได้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและมันจะได้ไปถึงกับ
อืม
กับโจทย์แรกที่จะบอกว่าเราไม่มีเครือข่ายเราไม่มีตัวต่อทางการเมืองถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดดเด่นมาได้คุณเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่และโดดเด่นมาได้เครือข่ายเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติจะมีคนอยากรู้จักมีคนเข้ามาพูดคุยเราไปเดินอย่างน้อยๆคุณยายที่อยู่ในบ้านนี้เออเคยผ่านตาเคยได้ยินเออพูดแบบนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่แบบพอไปถึงแล้วก็ต้องแนะนำตัวว่าสวัสดีค่ะลิซ่าค่ะลิซ่าเป็นลูกพรรคของคุณพิธาหรืออะไรสุดท้ายแล้วคือ
อืมอืมอืม
แล้วยังไงอะตัวคุณคนที่คุยกับกับประชาชนอยู่อะมันมันจับต้องไม่ได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยฉันคิดว่าต่อไปไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นระดับไหนของพรรคประชาชนนี่คือสิ่งที่ที่เป็นเป็นภารกิจเป็นโจทย์ของตัวบุคคลนั้นๆเป็นโจทย์ของพรรคที่จะต้องต้องทำให้แต่ละคนเขามีตัวตนด้วยตัวเองขึ้นมาให้ได้
เอ๊ะอันนี้เราถือว่าเราเป็นแม่ทัพใต้ไหมงวดนี้
ถ้าชนะก็พูดได้อยู่ <laughs> วันนี้พอไม่ชนะก็ไม่มีใครให้ทัพแล้วอะ
ถ้ามองยาวๆเลยเราเห็นตรงนี้แล้วถอดบทเรียนอะไรก็แล้วเนี่ย โอกาสเจ็ดศูนย์เรายังเรายังคิดว่าเรายังเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่งอยู่ไหมครับ
ซะยังคาดหวังละกันซะยังคาดหวังเพราะว่าถ้าสังเกตแล้วในเขตเมืองละกันในเขตเมืองเราคิดว่าเรายังเป็นตัวเลือกที่ประชาชนตอบรับอยู่ย้อนกลับไปวันที่เลือกตั้งอบจ.จังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกคนบอกว่าหมอคุณหมอจิรชาติคือตัวเต็งคือตัวอะไรเรารู้สึกว่าคะแนนแสนกว่าคะแนนในการเลือกตั้งที่ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้านั่นคือเป้าหมายของเราที่เรากวาดได้ครบแล้วนะเรากวาดได้ครบแล้วถ้าเกิดว่าเราแข่งกันระดับสสเนี่ย เรามีโอกาสที่จะเข้าใกล้ชัยชนะแล้วแต่วันนี้พอมันเป็นทั้งจังหวัดมันเป็นบริบทแบบจังหวัดหรือโจทย์ที่เราเข้าไม่ถึงระบบเครือข่ายต่างๆที่จะบอกอันเนี้ยมันก็มันก็เลยเป็นเป็นเป็น
อืม
เป็นภาพที่มันออกมาแบบนั้นแต่ถ้าวันนี้ถ้าถามว่าเราสามารถทำได้ในเขตเมืองในระดับการสื่อสารของประชาชนที่ตอบรับเราและเรามองเห็นนะซึ่งคิดว่าเรายังมีลุ้นอยู่
อืม พวกวิวาทะตาม มันมีโซเชียลเนอะหลังจากเลือกตั้งออกแล้วมันจะมีอาจจะมีบุคลากรในพรรคบางท่านอาจจะบอกเออ เขาเรียกนะแพ้
แพ้ไม่แพ้
เออ
แพ้คือไม่แพ้
ชนะศึกอะไรแพ้สงครามอะไรทำนองเนี้ย
เออ แพ้คือแพ้ค่ะ
อืม
แพ้คือแพ้ดีซะด้วยซ้ำแพ้วันนี้โอกาสในปีเจ็ดสิบเรายังมีเวลาได้ทบทวนตัวเอง
อืม
ได้มอง ว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรไปเรายัง ไม่ถึงเครื่องตรงไหนซึ่งคิดว่าอันนี้เป็นข้อดีด้วยซ้ำที่เราแพ้วันนี้ถ้าเราแพ้ในช่วง ช่วงปลายหกแปด อีกปีเจ็ดสิบเราใกล้จะเลือกตั้งแล้วอันเนี้ยมันอาจอันนั้นอาจจะแบบ อาจจะเสียหายมากกว่านี้ด้วยซ้ำเนาะเพราะว่าวันนี้ต้องแยกก่อนเวลาที่เวลาที่พูดถึงพรรคประชาชนแพ้เลือกตั้งเนี่ยไม่ว่าสนามไหนเนี่ยมันไม่ได้เท่ากับพรรคประชาชนพรรคอนาคตใหม่พรรคก้าวไกลล่มสลายไป
อืม
ภารกิจของพวกเราแบ่งเป็นสองเลนเลนสร้างพรรคสร้างให้พรรค ให้ประเทศนี้มีพรรคแบบพรรคมวลชนอย่างพรรคประชาชนกับการ กับภารกิจพิชิต mission ในในสนามการเลือกตั้งซึ่งคิดว่าต้องแบ่งเป็นสองเลนวันนี้เราไม่ได้พ่ายแพ้และล่มสลายในภารกิจการสร้างพรรคเราเติบโตด้วยซ้ำอ่าถ้าพูดกันอะ
อืม
เราเติบโตจากปีหกสองจากปีหกหกแล้ววันนี้เราก็ต้องมีความหวังกับการเลือกตั้งปีเจ็ดสิบต่อไปแต่ถ้าถามว่าในเลนของ mission ในการเลือกตั้ง ท้องถิ่นที่ผ่านมายี่สิบที่เนี่ยได้หนึ่งที่เนี่ยถามว่าอันเนี้ยคือพ่ายแพ้ไหมใช่พ่ายแพ้ต้องแยกก่อนเวลาที่พูดอ่ะซึ่งคิดว่าจะเหมารวมเลยว่าการพ่ายแพ้ทั้งยี่สิบที่ของอบจคือการล่มสลายและมันจะหายไปของพรรคประชาชนอันเนี้ยไม่แฟร์สำหรับเราเนาะซึ่งอยากจะให้เข้าใจแบบนี้ว่าพวกเราในฐานะคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เราแบ่งภารกิจภารกิจระยะยาวกับ mission ในฐานะนักการเมืองและพรรคการเมืองอ่ะมันต้องลงสนามและบาดเจ็บแบบเนี้ยแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วอ่ะเออ
อืม มีมีเห็นดราม่าอะไรแล้วรู้สึกรำคาญมาจากคนนอกอะที่ไม่ได้เกี่ยวกับพรรคด้วยนะเป็นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แบบวอลแวร์แซะแซะ
อืมแบบหนึ่งที่แล้วพูดจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นมันไม่ได้มีความหวังอะไรเลยมันได้มาหนึ่งที่ณวันนี้นะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วมันรอแก้ไขในในในเกมหน้าอย่างเดียวเราก็รู้สึกว่าหนึ่งที่นี่แหละเดี๋ยวจะต้องเป็นภารกิจสำคัญที่สุดที่จะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า
เออ เออ
ทำไมพรรคประชาชนพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ถึงพยายามที่จะเข้าไปในสนามการเมืองท้องถิ่นเหลือเกิน
อืม อืม
เพราะผลงานแบบนี้เพราะแนวทางแบบนี้มันเลยมีความจำเป็นและฉันคิดว่าถ้าเราทำได้ดีในจังหวัดลำพูนการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งหน้าเราจะไม่ได้เหนื่อยมากขนาดนี้แล้วอย่างน้อยๆเรามีโมเดลแล้วคนสุราษฎร์แม้กระทั่งบ้านซะเองคนพัทลุงอยากจะมีจังหวัดแบบลำพูนไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีเรามีโมเดลที่จับต้องได้แต่วันนี้เราลงไปเราก็ไม่เคยเป็นรัฐบาลเราไม่เคยมีผลงานบริหารอะไรเลยการที่จะพูด
อืม
แนวความคิดความตั้งใจเราที่มันอยู่ใน อุดมคติบางทีมันก็เป็นเรื่องยากแต่ถ้าเรามีโมเดลที่มันจับต้องได้แล้วสักคิดว่าครั้งหน้า มันจะไม่ ไม่ไกลเกินเอื้อมเรากว่านี้อ่ะอืมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ยากนะมันก็คงยากขึ้นเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าการเมืองเก่าคู่แข่งของเราเขาปรับตัวหมดแล้วและทุกคนปรับตัวปรับตัวแบบมีทรัพยากรนะ
อ่า อืมอืมอืม ปรับตัวครับ อืม
การปรับตัวแบบมีทรัพยากรเนี่ยเขานำหน้าเราไปแล้วนะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ฉันไม่ได้บอกว่าการเลือกตั้งนายกอบจครั้งหน้า
ฮะฮะ
พรรคประชาชนจะง่ายกว่านี้ไม่ใช่แต่มันน่าจะ สู้กันบนบนฐานของความเป็นจริงแล้วก็เรามีโมเดลเรามีตัวอย่างเพื่อนำเสนอกับประชาชนมากกว่านี้ไม่ได้มานั่งพูดกันว่าฉันมีความตั้งใจนะตั้งใจแล้วยังไงคนอื่นเขามีผลงานนึกออกไหมเออ
อืมอืมแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเงินเขาน่ากลัวมาก
ใช่แต่เขาตีน้ำเงินได้ไม่มันเท่าตีส้ม
อืม
เนาะจะตียังไงอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็มาส่งสัญญาณบางอย่างในพรรคร่วมรัฐบาลอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยการตีส้มยังไงมันก็ได้แล้วมันก็สะใจอ่ะเออเออวันเนี้ยต้องถามก่อนวันเนี้ยคุณ รู้สึก อะไรไหมกับการที่ พรรคสีน้ำเงินเขาก็คว้าชัยในในพื้นที่ที่คุณหวังตั้งแต่แรก ด้วยซ้ำเนาะแต่ว่าคุณไม่กล้าที่จะที่จะทำอะไรเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งคิดว่าเงื่อนไขทางการเมืองประชาชนเขาดูออกสมการทางการเมืองวันนี้ผลประโยชน์ ทางการเมืองพรรคร่วมวันนี้ คนเขาดูออก คุณเป็นพรรคใหญ่แต่คุณไม่ได้มี เสถียรภาพหรือมีอำนาจเท่ากับเขาเลยด้วยซ้ำซึ่งคิดว่าวันนี้คนที่เย็นที่สุดนิ่งได้ที่สุดคือคนที่ชนะ ก็คือพรรคสีน้ำเงินเออวันนี้